สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องพันธุ์ข้าวที่เหมาะสมกับนาดินทรายนะครับ แต่เราจะมาวิเคราะห์เรื่องของดินก่อนครับว่าดินทรายมีลักษณะยังไง ดินทรายหมายถึงดินที่มีเนื้อดินบน เป็นดินทราย หรือดินทรายปนร่วน เป็นดินทรายประมาณ 85% ขึ้นนะครับ มีชั้นหนามากกว่า 100 เซนติเมตร จากผิวดิน บางพื้นที่นี้มีความหนามากกว่า 50 เซนติเมตรจากผิวดินที่รองรับด้วยชั้นดานดินเหนียวดินร่วน หรือพบชั้นดานอินทรีย์ภายในความลึก 100 เซนติเมตร ดินทรายพบทั่วไปของทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ลักษณะของดินเนี่ยมีดิน เป็นดินทรายหรือดินทรายปนดินร่วน มีดินเหนียวน้อยนะครับ เป็นดินที่ไม่มีโครงสร้างมีลักษณะเป็นเม็ดเดี่ยว การเกาะตัวหรือการยึดตัวของเม็ดดินต่ำทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของดินได้ง่าย บางพื้นที่นี่ดินแน่นทึบเนื่องจาก เนื้อดินเป็นทรายละเอียด ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ซึ่งมีการระบายน้ำนี่ดีเกินไปนะครับทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำความสามารถในการอุ้มน้ำและดูดซับธาตุอาหารต่ำความอุดมสมบูรณ์ของดินต่ำ การใช้ประโยชน์เพื่อการปลูกพืชจำเป็นต้องมีการจัดการเป็นพิเศษ กว่าดินทั่วไปนะครับ นี่ครับลักษณะของดินทราย ทีนี้เราจะมาดูพันธุ์ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวที่เหมาะแก่ดินทราย จริงๆก็ปลูกได้ทุกพันธุ์นะครับ แต่ว่าจะมีพันธุ์พิเศษ กว่าพันธุ์อื่นหน่อย ก็จะเป็นข้าวกข15หรือข้าวหอมมะลิกข15หรือว่าข้าวดอที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากนะครับ เป็นข้าวหอมมะลิพันธุ์เบา ที่มีช่วงการเก็บเกี่ยวเร็วกว่าข้าวหอมมะลิ105นะครับ ประมาณ1เดือน ซึ่งได้มาจากการปรับปรุงพันธุ์โดยการใช้รังสีชักนำให้เกิดการกลายพันธุ์นะครับ โดยใช้รังสีแกมมา ปริมาณ 15 กิโลลิตรอาบเมล็ดพันธุ์ข้าว ขาวดอกมะลิ105 ในปีพ.ศ. 2508 แล้วนำมาปลูก คัดเลือกที่สถานีทดลองข้าวต่างๆในภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จนได้สายพันธุ์เป็น KDML 10565G1U-45 ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ เป็นข้าวเจ้าสูงประมาณ140 เซนติเมตรเป็นข้าวเจ้าไวแสง อายุการเก็บเกี่ยวนี่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ปริมาณอะมิโลสนี่ 14-17% ก็คือปริมาณแป้งนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณภาพข้าวสุกที่หุงแล้วเนี่ยนุ่มมีกลิ่นหอม ผลผลิตนี่เฉลี่ยก็ 560 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ลักษณะเด่นก็ทนแล้งได้ดีพอสมควรนะครับ อายุเบาการเก็บเกี่ยวได้เร็ว เวลาหุงสุกนี่นุ่มมีกลิ่นหอม ถ้าสีเป็นข้าวสารเนี่ยเมล็ดข้าวสารจะใสแกร่งเรียวยาว การนวด ง่ายต้านทานต่อโรคใบจุดสีน้ำตาลนะครับ ข้อควรระวังก็ ไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งโรคไหม้ไม่ต้านทานแมลงบัว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็หนอนกอ แล้วก็ล้มง่ายครับฟางอ่อนเมล็ดร่วงง่าย ลักษณะพื้นที่นี่แนะนำก็ส่วนมากก็จะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นดินทรายซะส่วนใหญ่ ทีนี้ เราจะมาดู การจัดการดินทรายเพื่อปลูกข้าวนะครับ การจัดการดินทรายในนาข้าวนะครับเพื่อปลูกข้าวนี่ดินทรายนี่ ในพื้นที่ลุ่มซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการระบายน้ำค่อนข้างเร็ว มีน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝนนะครับ สามารถปลูกข้าวได้โดยที่มีการปรับปรุงและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ชนิดต่างๆเช่นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็การไถกลบปุ๋ยพืชสดนะครับ ไถกลบตอซังฟางข้าว วัสดุเหลือจากการเกษตรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นซังข้าวโพด อันนี้ก็เพื่อเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำนะครับแล้วก็การดูดซับธาตุอาหาร และทำให้ดินนี่มีการเกาะยึดตัวกันดีขึ้นรวมทั้งการใช้น้ำหมักชีวภาพร่วมด้วยนะครับนี่ ก็ใช้น้ำหมักชีวภาพร่วมกับปุ๋ยเคมี โดยเลือกใช้สูตรและอัตราที่เหมาะสมกับชนิดของข้าว ที่ปลูกหรือปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ ดินทรายนี่ มันจะไม่มีส่วนมากธาตุอาหารตัวท้ายพวก โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยมันจะน้อย ก็เลยแนะนำเป็น 16 16 8 หรือ 16 8 8 แต่ถ้าปลูกเป็นข้าวกข15นี่แนะนำให้ใส่ปุ๋ย 19 16 6 นะครับใส่เรื่อยๆแต่ว่าใส่ เพิ่มไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มคุณภาพของ ข้าวนะครับ เพื่อให้ข้าวได้กินปุ๋ย อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกนี่ครับ ใช้ในอัตรา 4-6 ตันต่อไร่นะครับใส่แบบหว่านทั่วแปลงแล้วก็ไถกลบ ช่วงเตรียมดินนี่สำหรับปุ๋ยคอกใช้ในอัตรา 1.5 ถึง 3 ตันนะครับอันนี้ช่วงเตรียมดินนะครับ ช่วงเตรียมดินนี่ใช้ <coughs> ในอัตรา 1.5 ถึง 3 ตันต่อ 1 ไร่นะครับ ก็ใส่แบบหว่านทั่วแปลงเช่นเดียวกับปุ๋ยหมักนะครับในดินที่มีลักษณะเป็นดินทรายจัดนี่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนอกจากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้ว จำเป็นต้องใช้เคมีร่วมด้วย โดยใช้ ร่วมกับปุ๋ยสูตร 16 16 8 นะครับในอัตรา 15-30 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ หรือใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้ปุ๋ยพืชสดนี่ พืชตระกูลถั่วนะครับที่เหมาะสมปลูกเป็นพืชสดในนาดินทรายนะครับได้แก่ถั่วพร้าปอเทืองถั่วพุ่มและก็สโนแอฟริกัน โดยหว่านหรือหยอดเมล็ดลงในแปลงนาให้ทั่วแปลงนะครับ อัตราเมล็ดพันธุ์ที่แนะนำก็คือถั่วพร้าใน10 กิโลกรัมต่อ1ไร่ปอเทืองและสโนแอฟริกัน5 กิโลกรัมต่อ1ไร่ สำหรับถั่วพุ่มใช้เป็นเมล็ดพันธุ์อัตรา8 กิโลกรัมต่อ1ไร่ไถกลบลงดินในระยะพืชกำลังออกดอกทิ้งไว้ให้ย่อยสลายประมาณ15 วันนะครับ แล้วก็ปลูกข้าวตาม นอกจากนี้การไถกลบตอซังก็ยังเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ให้กับดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ และมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าว หรือพืชอื่นๆนะครับ นี่ครับ ในนาดินทรายหรือพวกดินทรายไม่ว่าจะเป็นนาดินทรายหรือ ที่ลุ่มที่ดอนนะครับ เราก็จะใช้การปรับปรุงดินโดยการปลูก พืชสดแล้วก็ไถกลบไม่งั้นก็ปลูกพืชหมุนเวียน แต่โดยเฉพาะดินทรายเนี่ยจะใช้พืชตระกูลถั่วเพราะว่ามีไนโตรเจนแล้วก็ ปล่อยให้ออกดอกแล้วแก่ก็จะเป็นธาตุพวกฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับ ก็จะได้ครบ แต่ว่าเราก็ต้องใช้เคมีร่วมด้วยเวลาเราจะปลูกข้าว โดยใช้ตามค่าวิเคราะห์ดินส่วนมากก็จะใช้ นาดินทรายใช้กับข้าวก็16 16 8 16 8 8อย่างนี้ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผิดพลาด